บัด
แสดงว่าหมอบอกว่าเป็นไตระยะที่สามบ่แม่
เขาบ่บอกเขาว่ามัน เขาว่ามันบ่ไหวแล้ววันต่อไป
อืม เตรียมวัดไว้แล้ว
เตรียมวัดไว้แล้วให้เสลดกระหลายดูดออกเสลดหลายอีหยังสารพัดให้ว่าอยู่หันหมดทุกโรค
อ่า จ้ะ
อยู่หันหมดทุกอย่าง เขาเขาคำถามมาคันเป็นอีหยังมาให้ปั๊มหัวใจบ่บ่ให้รักษาไปตามอาการเลยค่ะ
อ่า ลูกชายอายุ อายุหลายปานใดค่ะเพิ่นอายุ
สี่สิบกว่าจ้ะ
สี่สิบกว่า
เกิดพศสิบเจ็ด
เป็นเบาหวานพอแม่นบ่ค่ะ
แม่
เบาหวานแล้วก็ตามมาไตลามกันมา
อืมไตวายปอดบวม
อืม กินกาแฟแม่มดเฮานี่จักกล่องแล้วค่ะ กินมื้อละซอง
มื้อละซองอันที่สร้างน้ำตัวเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เดี๋ยวอยู่ซองหนึ่งกับ กับอีกซองหนึ่งมาหนึ่งหมด
อืม
ให้หมอกินผู้เดียว แม่แม่โดนโดนแม่ยังให้กินซองหนึ่ง
เออ
คิดว่าสิให้ให้หมอกินผู้เดียวมันสิเป็นยังไงอย่างนี้
เส อืม
ร่างกายสุขภาพเป็นไง
เอามาให้แม่มื้อนั้นสองกล่อง
แม่
แม่นบ่ อ่าก็เป็นเป็นกาแฟสามกล่องแล้วก่อนหน้านี้ที่จะเอามาให้อีก
โกโก้หนึ่งนั่นละ กอง
สองเป็นห้ากล่องเนาะกาแฟทั้งหมดห้ากล่อง
แม่ แม่
กินมื้อละซอง
แม่
ตอนนี้บ่ต้องฟอกไต
บ่
โอ้ย่างได้แล้วโอ้ยนั่นดีใจ
ยังไง
เอ้ยดีใจนำเพิ่นนำ
ว่าหมอมาเห็นมาว่าโอ้ยแม่
อืม